ระวังตาเมื่อมองดูระวังหูเมื่อได้ยินระวังจมูกเมื่อดมกลิ่นระวังลิ้นเมื่อริมรส สวัสดีครับวันนี้มาพูดกันถึงเรื่อง การรับข่าวสาร ถ้าเมื่อเรารักข่าวสารแล้วจิตเราตก นะครับเช่นเห็นข่าว ล่าสุดนะฮะ ดาราสาวชื่อดัง พลัดตกน้ำเจ้าพระยา แล้วก็38ชั่วโมงนะครับ ก็ค้นพบร่าง ของเธอได้เสียชีวิตไปแล้วด้วยวัย38ปี บางท่านมันมีคลิปหลุดออกมา เป็นภาพขณะที่ คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับ ได้คุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์หรืออย่างไรเนี่ยนะฮะ ได้นำร่างของดาราสาวลอยน้ำคลิปประเภทนี้นะฮะลักษณะนี้ก็ ถูกห้ามเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะครับเพราะสะเทือนความรู้สึกของครอบครัว แบบผมก็ติดตามเรื่องนี้ความจริงก็ไม่ได้ติดตามอะไรมากนะฮะพอดีมีข่าวมาในโซเชียลก็ไปดู ก็แปลกเหมือนกันนะครับเมื่อ2 คืนหลับไปสะดุ้ง ต้องเอาผ้ามาแขวนคอนั่นคือรู้สึก ตกใจคืออะไรฮะบางทีดูข่าวแล้วอินไปกับเรื่องนะฮะ อินยังไงสมมุติว่าเราตกน้ำไปเราคงจะทรมานมาก จนกระทั่งหายใจไม่ออกจนกระทั่งเสียชีวิตเนี่ย อินไปแล้วก็ จิตตกเศร้า และในปัจจุบันนี้นะครับนักข่าวก็ยังออกข่าวตามเรื่อยว่า เรื่อยๆนะฮะ ตั้งแต่บัดนั้นมาว่าเป็นอุบัติเหตุหรือจะเป็น เหตุประการใด ก็ ท่านตำรวจก็ยัง เชิญผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์มาสัมภาษณ์มาอะไรเนี่ย ก็ต้องสืบสาวกันไป อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเมื่อเราดูข่าวแล้วจิตตกหลายๆเรื่อง ซึ่งกรณีก็มีเรื่องอะไรฮะ ผู้ยิงหวัง สังหารนายกอบต.บางสมบูรณ์ จังหวัดนครนายก ก็สะเทือนใจ แล้วก็มีข่าวมาอีกเรื่อง รัสเซียบุกยูเครน เขาสันนิษฐานว่าจวนจะเกิดสงครามโลกครั้งที่3หรืออย่างไร นะดูข่าวอย่างนี้แล้ว ก็จะมีลักษณะนี้นะฮะ ถ้าประมวลปัญหาของสังคมก็คงไม่พ้นเรื่อง แย่งอาหารกันกิน แย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแยกอำนาจเป็นใหญ่ ลักษณะอยู่ในวนเวียนอย่างนี้นะแย่งอาหารกันกิน ที่ล่าดินแดนในสมัยก่อนโบราณมาเลยนะฮะ ที่พวกชาวยุโรปนะฮะมาโจมตีแม้ทั้งประเทศไทยของเราสงครามโลกครั้งที่2เพื่อจะล่าอาคารนิคมหรือว่าสมัยรัชกาลที่5ของรัตนโกสินทร์นี่นะฮะ พระบาทสมเด็จพระปิยมหาราชนะฮะ ทรงมีพระราชวิเทโสบายเจรจากันทั้งประเทศไทยเราไม่ได้เป็นทาส เรียกว่าแสดงถึงพระราชปรีชาญาณของในหลวงรัชกาลที่ 5 หรือว่าพระพุทธเจ้าหลวง สมเด็จพระปิยมหาราชที่ปวงชนชาวไทย ถวายพระนามแด่พระองค์ว่าเป็นที่รักของชาวไทยทั้งชาติ ท่านได้ ทำให้ประเทศไทยรอดพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสเพราะอะไรครับพระองค์ทรงมี พระราชวิธีโสบายส่งพระราชโอรสไปศึกษาต่างประเทศเพื่อให้เป็นสัมพันธไมตรีกับรัสเซีย กับอังกฤษกับอะไรนี่ฮะทำให้ฝรั่งเศส เห็นว่าประเทศไทยเป็นอารยประเทศแล้ว ก็ ท่านเจรจาพระองค์คงเจรจาจนกระทั่ง คืนเมืองจันทบุรีกับเมืองตราด ซึ่งเอาเป็นเมืองประกันนะฮะกับประเทศลาวแต่ก็จำเสียประเทศลาวไปซึ่งสมัยก่อนก็อยู่ในแคว้นของประเทศไทยเหมือนกัน เรียกว่าฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงในประเทศลาว ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็น ทางประเทศไทยนี่แหละฮะ ก็ทางชายแดนมุกดาหารหนองคายอุบลราชธานีเป็นต้นนะฮะ อันนี้ แสดงถึงว่าในหลวงรัชกาลที่ 5 ท่านทรงมั่น ยึดมั่นในพระพุทธศาสนาจึงมีท่านผูกเป็นคำ ร้อยกองไว้ว่าไทยเป็นไทยไม่ทอมยอมเป็นทาส เพราะถือศาสนาพุทธยึดเป็นหลัก จะสุขทุกข์ทำนุตนผลทำนักโดยมีพักพึ่งใครหลงไหลเอ่ยนี่ จะสุขจะทุกข์ก็ต้องพึ่งตนเอง เราสามารถบันดาลชีวิต สร้างชีวิตของเราสร้าง สังคม ได้ด้วยตัวของตัวเอง ย้อนกลับมานะครับ ว่า ดูข่าวแล้วจิตตกเราควรจะทำใจอย่างไร ผมตั้งหัวข้ออย่างนี้ไว้ก่อนเพราะว่า ผม พูดตรงๆนะครับ ดำเนินตามหลักธรรมในพระพุทธศาสนาพยายามที่ดำเนินชีวิตนะฮะหลังจากลาสิกขามาเนี่ย ตามหลักธรรมในพุทธศาสนาแล้วก็ ผมก็รู้สึกภูมิใจที่ว่าได้ศึกษาเรียนรู้หลักธรรมในพระพุทธศาสนาพอสมควร เรียกว่ารักษาตัวรอดเป็นยอดดีเรียกว่าพอมี ปริหาริกะปัญญาคือปัญญาบริหารตนฮะให้หลุดพ้นจากภัย แล้ว สิ่งที่ผมคิดผมเห็นอาจจะค้านกับความเห็นคนทั่วไปบางเรื่องบางประการ ซึ่งผมต้องพูดไม่ได้จะ พูดตามสัจจะสัจจะคือความจริงเรื่องเป็นจริงบางอย่างมันเหมือนลักษณะโอ้อวดแต่เราไม่ได้เพ่งที่การโอ้อวดแต่พูด ในแง่ของความจริงว่า พุทธศาสนานั้น มีหลักสำคัญที่ทำให้ คนปฏิบัติตามพ้นทุกข์ หรือว่าปัญหายุ่งยากก็ทำให้เหลือน้อยจนกระทั่งไม่มีปัญหาเลย ชีวิตมีปัญหาแน่นอนฮะ ดังกล่าวไว้ว่าวิสัยโลกโศกสุขทุกข์ธุระ ต้องพบปะไปจนกว่าจะอาสัน มีทั้งโศกทั้งสุข ต้องพบไปจนกว่าจะอาสันเมื่อชีวิตยังไม่สิ้นต้องดิ้นไป วนเวียนในสายทานม่านชีวิต เมื่อรู้อย่างนี้แล้วธรรมะนั้นนะ ทำให้ เราอยู่ในโลกปัจจุบันแม้ในโลกแห่งสังคมสื่อ ซึ่งดูข่าวแล้วจิตตกเอามาใช้ได้เลยผมใช้อย่างไรครับดังที่ผมขึ้นคำ ก่อนที่จะเข้าเรื่องว่าระวังตาเมื่อมองดูระวังหูเมื่อได้ยินระวังจมูกเมื่อดมกลิ่นระวังลิ้นเมื่อริมรสเนี่ยฮะยังมีต่อเรียกว่าระวังนะ สาธุสังวโรการสำรวมระวังเนี่ยยังประโยชน์ให้สำเร็จเป็นเรื่องดี เพราะฉะนั้น นึกถึงคำหนึ่งว่านิสัมมะคหานังสโยใคร่ควรซะก่อนแล้ว จึงเชื่อดีกว่า ใคร่ควรซะก่อนแล้วจึงถือเอาดีกว่าแม้กระทั่งสื่อ จะรับสื่อใคร่ควรเสียก่อนแล้วจึงรับสื่อดีกว่า ไม่ทำไมต้องใคร่ควรเรารับสื่อรับแล้วด้วย รักษาใจของเราไว้ก่อน แต่มีข่าวอะไรจะทำให้จิตเราตก เช่น ข่าวอย่างเงี้ยสะเทือนใจครับดาราสาว เป็นผู้ที่ มีชื่อเสียง มากฝีมือในการแสดงบทบาท ก็มีเรื่องที่ ท่านแคล้วคลาดอันตรายครั้งสองครั้งที่เป็นข่าวนะอุบัติเหตุก็รอดพ้น แม้กระทั่งครั้งหนึ่ง เคยทานยาเกินพิกัดก็รอดพ้น แต่ว่าคราวนี้จะเป็นด้วยเหตุอะไรก็ตามก็เป็นข่าวในคราวที่ท่านเสียชีวิตไปนะฮะ บางคนก็ไปดูในภาพเปรียบเทียบในขณะมีชีวิตอยู่มีความสง่างามมีความสวยงามแต่ว่าเมื่อเขาเสียชีวิต ก็รู้สึกเศร้าใจว่าเขาจะทุกข์ทรมานขนาดไหนแล้วก็เนี่ย ย้อนไปตอนขณะที่ผมฝันนะฮะตอนนั้นผมนอนผมสะดุ้งเรื่องนี้ผมนอนผมดูแล้วผมก็นอนหลับไป ผมก็ลุกขึ้นเอาผ้าแขวนคอผมก็สวดอิติปิโสภควาระหังแผ่เมตตา ใจก็ฟื้นมั่นคงขึ้นเนี่ยฮะ ใจที่ตกหรือจิตตกนั่นเปรียบเสมือนช้างที่ตกหลุม ไม่มีใครที่จะดึงช้างขึ้นมาได้นะครับแต่ปัจจุบันอาจจะมีรถเครนรถยกช่วย แต่เป็นภาษิตโบราณช้างเท่านั้นที่ยกขึ้นมา เหมือนกันจิตของคนเราถ้าจิตตกด้วยอำนาจรักโลภโกรธหลงจิตท้อแท้ห่อเหี่ยว อดอะไรตายอยากแต่ปัจจุบันเขาก็มีชื่อเรียกเช่นเป็นโรคซึมเศร้าโรคอะไรต่างเรียกจากภาษา รวมไปเลยว่าคือจิตตก ต้องยกจิตด้วยหลักธรรมะ มองเห็นแล้วก็จะเห็นรู้สัจธรรมถ้าเห็นสัจธรรมชีวิตแล้วปัญหาต่างๆในโลกนี้ สบายมากมาจะทุกข์ขนาดไหน สัจจะอย่างน้อยก็ทำให้รู้ความเป็นจริง เพราะหลักคำสอนในพุทธศาสนานี่ ครอบคลุมครอบจักรวาล ทำให้พ้นทุกข์ได้จริงครับ ยกตัวอย่างเลยครับที่ผมบอกแต่แรกว่า ผมปฏิบัติธรรมตามหลักพุทธศาสนาบางข้อแค่นั้น เพราะผมยังทำไม่ได้สูงสุดถ้าผมทำได้สูงสุดดังที่ผมปรารถนาผมคงบรรลุพระอรหันต์ไปแล้ว แล้วผมคงไม่ลาสิกขามานะฮะ แต่พอผมก็ยังเรียกว่ายังต้องมาสร้างกรรมแต่พยายามขอให้เป็นกุศลกรรมกรรมดีเท่านั้น ยกตัวอย่างทางโลกก็ถือว่าการเป็นหนี้เป็นสินเครดิตควรจะมีบ้าง เพราะว่าอะไรถ้าเป็นการ เอาเงินที่กู้หนี้ยืมสินมาสร้างทุนแล้วก็ไอ้ทุนเช่น ทุนที่ดีคืออะไรฮะ1 บวก 1เป็น2 2บวก 2เป็น4 4บวก 4เป็น8 8 8เป็น16ไปเรื่อยๆ16บวก16เป็น32ไปเนี่ยคือทุนเป็น ลงทุนเป็นเนี่ยดีฮะ แต่ต้องอาศัยคนมีปัญญาที่จะ ไปกู้หนี้แล้วก็ไปสร้างทุนเพื่อให้ทุนสูงขึ้นจนกระทั่งลบ หนี้สินหายไปได้ แต่บางคน ลงทุนตายฮะ ยอมไปกู้หนี้มาฮะ เพื่อมาลงทุน เมื่อลงทุนแล้ว1บวก1บวกถ้าลงทุนแล้วเลยศูนย์เลย ได้2 3เหลือศูนย์เลยยิ่งเศรษฐกิจปัจจุบันผันผวนได้ตลอดเพราะฉะนั้นการที่จะยอมเป็นหนี้หรือเครดิต หรือผ่อนอะไรก็ตาม ถ้าดำเนินด้วยความไม่ประมาทจะไม่มีพวกนี้ซื้อสดถึงใจของเก่าก็ใช้ไปก่อนประมาณนี้แต่ถ้าว่ามีสติปัญญาอันนี้ละเอียดอ่อนนะจะฟันธงไปแล้วว่าเป็นหนี้ไม่ดีก็คงไม่ใช่แต่ผมนึกถึงคำสอนในพระศาสนาคำหนึ่งว่าอินาทานังทุกขังโลเก การเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลก ก็แสดงว่าถ้าเรายอมจะเป็นหนี้เราต้องยอมเป็นทุกข์ละในการอย่างไรครับ ที่จะต้อง ใช้หนี้เมื่อมีหนี้แล้วยังมี ดอกเบี้ยของหนี้ตามมาอีกไม่มีใครที่ให้ยืมถ้าถือว่าจิตใจดีจริงๆถ้าเจ้าหนี้สามารถยืมเท่าไรใช้เท่านั้นนะส่วนมากจะมีดอกเบี้ย บางท่านดอกเบี้ยต่ำ 1% 2% ก็ยังดีแต่ไป 20% นะ 20% ที่มีข่าวหนี้นอกระบบอะไรต่างๆเนี่ย เป็นหนี้ก็เป็นทุกข์แต่ถ้าว่าเป็นระบบดอกเบี้ยก็ยิ่งทุกข์หนักไปอีก เนี่ยฮะหลักคำสอนบอกว่าถึงบอกว่าอินาทานังทุกขังโลเกการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลก และมีคำที่คู่กันมาอีกนะฮะ ทาริทิยังทุกขังโลเกความจนเป็นทุกข์ในโลก เพราะฉะนั้นความจนก็เป็นทุกข์ แต่บางคนเราก็อยากจะพ้นจากความจนนะฮะ ทำไงครับ ก็จำเป็นต้องเป็นหนี้เพื่อจะเอาหนี้มาสร้างทุนแล้วก็ถ้าลงทุนเป็นก็ได้รายทุนจนกระทั่งโปะหนี้ใช้จ่ายหนี้หมดก็มีทุนแล้วตอนนี้ไม่มีหนี้ละ อันนี้ถือว่าเก่งต้องมีปัญญาการเป็นหนี้สำหรับคนมีปัญญาก็ถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าไม่มีปัญญา รู้เท่าไม่ถึงการอะไรต่างๆอย่าไปเป็นหนี้เลยครับ อินาทนังทุกขังโลเกไงครับเป็นหนี้เราจะเป็นทุกข์เพราะฉะนั้นจะมีดอกเบี้ยมีดอก ตามมาจากการเป็นหนี้สิน ท่านถึงกล่าวไว้ว่าเศษสามเศษไม่ควรมีเศษไฟเศษฟืนนะเศษไฟเล็กๆไหม้บ้านใบไหม้เมืองได้เลย เศษศัตรูนิดเล็กน้อยอย่าไปมีให้อภัยกันคุยกันให้รู้เรื่องจบกันถ้ามีเศษมันลามไปฆ่าแกงกันได้ เศษหนี้นะนิดๆหน่อยๆมันพอกพูนได้ดอกเบี้ยนี่เพราะนั้นท่านกล่าวในโคโลกนิดนะฮะผมยกเป็นบางท่อนว่าเศษหนี้เศษไฟไว้เชื้อพืนนะเศษหนี้เศษไฟไว้เชื้อฟืน เศษศัตรูยั่งยืนใช่เชื้อเนี่ยฮะ นะ เศษ เป็นเศษเนี่ยเป็นเชื้อจ้ะ อันนี้ที่บอกมาอย่างนี้ว่า ราคำสอนศาสนานั้น แม้จะไม่เจอสื่อจิตตกก็สามารถพ้นได้คืออะไรครับ ไม่ต้องรับไม่ต้องรู้อะนึกถึงอุทานธรรมท่านกล่าวไว้ว่าเมื่อมีเรื่องวุ่นวายจากสื่อนะแล้วก็ ไม่รู้ไม่ชี้ดีนักรู้จักใช้ นึกอะไรแล้วทิ้งนิ่งนั่งเฉย ไม่ ต่อเรื่องเครื่องทุกข์สุขเสบยใครไม่เคยลองดูจะรู้ดีเนี่ยท่านพระศาสนโสพลแจ่มจตสารละมหาเถระ วัดมกุกษัตริย์แต่ท่าน ร้อยกองอุทานธรรมไว้ ถ้าไม่รู้เราอย่าไปชี้ ถ้าไปรู้เราไปชี้มันวุ่นเลยนะฮะ เพราะการชี้โดยไม่รู้เนี่ยมันวุ่นนะเพราะนั้นเราไม่อยากจะไม่รู้ไม่ชี้เรื่องข่าวสารต่างๆก็ไม่ต้องไปสนใจรักษาใจนิ่งแต่จะต้องไปดูปุ๊บถ้าจิตตกก็ยกติดกลับมาที่เดิม เรียกขวัญมาที่ตัวเอง เนี่ยเพราะเรื่องที่ผมต้องคิดนะเพราะอะไรน่าแต่ผมฝันวันนั้นแล้วนะฮะ เอาแขวนพระมาแขวนคอที่เราเคารพนับถือเพื่อยกเรียกขวัญกลับตัวแล้วก็ สวดอิติปิโสสวดมนต์ทำไปแล้วแผ่เมตตา ให้เขาให้คนที่ ใจเราก็จะได้ มั่นคง นี่เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นหลักคำสอนศาสนาเนี่ยผมแค่ยกเป็นข้อต้นขั้นต่ำเรื่องศีลห้าเรื่องการดำเนินชีวิตนะ ก็จะไม่ทุกข์ เพราะว่าเมื่อคิดจะออกมาทางโลกครองเรือนแล้วเนี่ยฮะถ้าครองไม่ดีเป็นทุกข์ถ้าครองดีแล้วก็พ้นทุกข์แหละ จึงมีพระ ภาษิตว่า ทุราวาสาคราทุกขาเรือนที่ครองไม่ดีนำทุกข์มาให้ แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นที่ผมต้องพูดอย่างนี้เพราะอะไรครับ หลายวันเลยที่ไม่ได้มาพูดเพราะอะไรแต่ก็คิดว่าจะพูดเรื่องอะไรเดิมทีก็จะพูดเรื่องนี้เลยฮะสงครามรัสเซียกับยูเครน ก็คิดบทกลอนของท่านผู้หนึ่งประพันธ์ไว้ว่า นะนักรบว่าสงครามคือความกล้า นักบุญว่าสงครามคือความเขา เสียงปืนดังก็เพราะเหตุเสียงเทศเบา นะ โลกใบเก่าจึงยังคงมีสงคราม นี่คมมากประเอิญจะพูดก็คำว่าจะนะไม่ได้ ดำเนินตามททท.ไม่ได้ทำทันทีมันก็เลยมาเลยไม่ได้พูดกลับมาพูดแทรกนิดก็ยังดี อ่ะเรามาเจอเรื่อง ก่อนที่สงครามรัสเซียยูเครนก็เรื่องอบต.บางสมบูรณ์ก็จะพูดเรื่องจองเวรจองกรรมนะฮะ นึกถึงพระบาลีว่า นหิเวเรนะ เวรานินะฮะนหิเวเรนะเวรานิ สัมมันติทะกุทาจนังอเวเรนะจะสัมมันติเอสะธัมโมสนันตโน ท่านเจ้าคุณสมุทรนะฮะพระพรหมจริยาจารย์นะฮะ อดีตเจ้าวัดวัดเบญจมบพิตรเข้าใจจะเป็นอย่างท่านประพันธ์ไว้ว่าตั้งแต่ไหนไรมาในร่านี้ เวรไม่มีสงบเย็นด้วยเวรสนองแต่ระงับดับเข็นเวรไม่จองนี้ทำของคนเก่าเล่ากันมา เขาสันนิษฐานกำลังสืบกันดูฮะว่าใครเป็นผู้จะจ้างวานฆ่ารถก็เจอแล้วที่ก่อเหตุ ก็มีผู้ ต้องสงสัยหนีไปอยู่คนหนึ่งแต่สรุปก็จะเป็นอย่างไรแต่ก็ได้คติอย่างหนึ่งว่า คนอยากเป็นอำนาจบางทีก็ หัวโขนฮะถ้าทำความดีเขาบอกว่า แย่งกันดีไม่ดีสักคนถ้าผลัดกันดีอ่ะดีทุกคนผลัดกันดี เขานี่ดีดีอย่าไปแย่งกันดีถ้าแย่งกันดีแล้วไม่ดีทุกคนไม่ดีสักคน ถ้าผลัดกันดีดีทุกคน นะพูดถึงรัสเซียกับยูเครนก็ พื้นที่ดินแดนก็เนี่ยแหละฮะสุดท้ายแล้ว แย่งอาหารกันกินแย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจเป็นใหญ่ ทำไมจิตทะเลาะวิวาทกันนึกถึงนะครับ ไก่ที่อยู่ในสุ่มซึ่งจะสุดท้ายจะต้องถูกเชือด เอาไปต้มไปแกงอยู่ในหม้อแล้วทุกตัวเลยนะ แต่อยู่ในสุ่มไม่มีอะไรทำจิกตีกันนะดู เลือดตกยางออกกัน สุดท้ายทุกตัวเลยนะที่จิกตีกัน ถูกเอาไปเชือดทุกตัวเลยครับ เนี่ยถ้ามาลำพึงถึงสัจธรรมชีวิตอ๋อเราก็ สงบสยบความเคลื่อนไหวสื่อจะมาจะไปทุกวันเนี้ยเราอยู่อย่างเงี้ยไม่รับถ้าเราเข้าไปรับเราก็เห็นแล้วอย่างงี้บางทีก็เอาข่าวมาปั่นข่าวกันข่าวนู่นปั่นนี่ปั่นนี่สงสัยรถปั่นนี่ปั่นนี่ ถึงเรื่องมหากาพย์ไปฮะมหากาพย์ข่าวนั่นข่าวนี่ปั่นซะฮะ สื่อยุคสื่อเรียกว่า Thailand 4.0 ความรู้บนสารเทคโนโลยีความรู้บนฐานเทคโนโลยี แต่ผมก็พยายามที่เอาสื่อนี้นะฮะเป็นสื่อที่สร้างสรรค์สสสนะสื่อสร้างสรรค์ ยุคนี้นะฮะ เขาบอก ต้องระวังนะสสนะสตรีสสตรีกับสสตัง เราต้องระวังอีกนะสตรีสสตังเพราะเป็นศัตรูต้องมีสสติ ต้องมีสสติถึงจะป้องกัน สตรีกับสตังได้โดยเฉพาะพระคุณท่านที่มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องสตรีเรื่อง เงินทอนเรื่อง ผู้หญิงเรื่องอะไรบางทีก็ มีข่าวโจมตีภาพพจน์พระพุทธศาสนาด้วยนะอยู่ปัจจุบันนี้ พยายามลิเครดิตทำให้คนไม่อยากเลื่อมใสหันมาเพราะกระสือก็น่าสงสารจริงๆพุทธศาสนาเป็นสมบัติล้ำค่า แต่ก็ยังคนที่ไม่มีเห็นธรรมแล้วก็ยังป้องกันกีดกันคนอื่นไม่ให้เห็นด้วยเนี่ยเป็นบาปเป็นกรรม เพราะนั้นผมถึงบอกว่าผมนั้นดำเนินชีวิตตามหลักพุทธศาสนา ผมคิดจะทำไม่ได้ทั้งหมดแต่ทำไม่ได้ทั้งหมดฮะบางข้อเช่น ไม่อยากจะเป็นหนี้เป็นสินเลยทุกอย่างที่ซื้อมา ซื้อมือสองมือสามมือสี่ก็ดีไม่เป็นหนี้เป็นสิน เพราะอะไรการเป็นหนี้ ก็เหมือนมีอะไรมาถ่วงใจ นะฮะมันมีลูกตุ้มถ่วงดวงใจอยู่ยกตัวอย่าง ถามว่าอยากรวยไม่อยากรวยครับ แต่อยากรวยก็ไม่กล้าลงทุนมากนี่ ก็ดำเนินตามค่อยๆเป็นเข้าไปเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่าง เป็นทางไม่ประมาท เพราะฉะนั้น เอาหลักธรรมะในพุทธศาสนาถ้าเราปฏิบัติตาม มารับสื่อป้องกันจิตตกทำอย่างไร ก็พูดมาหลายๆเรื่อง เรื่องสื่อแล้วก็เรื่องหลักธรรมะอะไรต่างๆด้วยไมตรีจิตมิตรภาพเท่านั้น มิได้จะโอ้อวดประการใดอาศัยสื่อนี้ซึ่งเป็นช่องทางนะครับถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมถือว่าผมเป็นผู้ เตรียมที่จะพัฒนาศักยภาพชีวิตของผมเองพูดก็เป็นการฝึกพูดฮะสังเกตท่านที่ดูผมตั้งแต่ในช่องผมเลยนะ ปีก่อนนู่นปีนู่นนู่นนู่นตั้งแต่เป็นพระภิกษุเลยนะฮะผมก็พยายามฝึกพูด ให้เป็นคติเพื่อจะได้ใช้ปากให้สร้างบุญกุศลพูดแต่ ความดีเพราะไม่อยากพูดไม่ดีเพราะเป็นกรรมนะแต่ท่านกล่าวไว้ว่าพูดมุ ถูกกล่าวหาเพราะมุสานาอานาถถูกแยกขาดจากมิตรสนิทสนมเพราะส่อเสียดยุการปั้นคารมดูก็สมกับกรรมที่ทำมา และได้ยินสำเนียงเสียงบาดหูเพราะเชิดชูคำหยาบกันดับด่านได้ยินคำคนชั่วตัวมันยาเพราะเหตุว่าพูดเหลวไหลในปรางบันก็พยายามพูดให้เป็นคติสวัสดีครับ